สวัสดีครับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับ วันนี้เขาย้ายของแล้วนะครับเนาะ นี่ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าฮะ ไปอีกแล้วนะครับหนึ่งหลังนะครับเนาะ โอ้โห
เขาย้ายไปให้หมดซะมันร้องไห้แต่น้ำเขา
อ่า อ่า
ไปวันไหนครับเนี่ยบอกไม่ได้ ยังไม่รู้อุบไปก่อน
อ่าอุบไว้ก่อน
โอ้ไปก่อน
อ่าพี่ตั้มครับจะใช้รถเครนหรือใช้อะไรครับพี่
อ่า
ลองดูก่อน
ลองดูก่อนว่าจะใช้รถเครนหรือจะเอาอะไร
ว่าจะเอาอะไรยก บางบางทีก็
มาดูก่อน
ช่วยกันยกเหรอ
ช่วยกันยก
โอ้โห
ช่วยกันยกไม่ได้หรอกก็ต้อง
ถ้าย้ายไปอันที่นี่ก็ช่วยกันยกได้บ้านใครนะตอนนั้น
เดี๋ยวมาดูที่ตรงนี้โอ้มันแยกได้อยู่แล้ว แต่จะยกเนี่ยมัน ยังไงก็ต้องเป็นรถ เป็นรถเครนนะ อ่ายังไงก็ต้อง ยกเฉยๆไม่ได้ยังไงก็ต้องอุ้ม
โอ้มีน้ำขังด้วยนะ
ต้องอุ้ม
ครับ
หืม
น้ำขังโอ้โหพี่ตั้มก็บอกแล้วนะครับว่าดูก่อนว่าจะเอารถเครนหรือจะเอา
นี่
ยกแบบไหนนะฮะ
มันต้องรถเครนแหละมัน
รถเครนเหรอ
คงใจคนยกมันไม่มีทางแน่ๆมันก็หนักอยู่นะ เออคนไม่ได้หรอกมันไม่มีคน
สวัสดีค่ะ
โอ้โหไม่มีคนเหมือนกับเก่าแล้ว เออปวดหลัง
โอ้ยนี่แหละไกลขนาดนี้เขาใช้คนไม่ได้แล้ว
อืม ไม่ได้แล้ว
เอาไปนอนหลังสุดท้ายหลัง
คนจะค่อยๆยกไปเหนื่อยที่ไหนก็พักอย่างนั้นเหรอ
แต่ถ้าเอาย้ายไปประมาณบ้านพี่แดนแล้วก็
เอาไปทั้งสอง
โอ้
ใช้คนยกได้แต่ถ้าไปจำปาดงโอ้โหไม่ไหว
เหรอ จะปาดงก็ค่อยยกไปเนาะ
โอ้ค่อยยกไปใช่ไหม
อ่ายกไปพักไป
อ่า เป็นเดือนก็จะถึงไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ตรงนี้ไปอยู่ของบ้านลุงจิมมี่เรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้าง
อ้าวนี่ละ จิมมี่เรื่องเรื่องจริงมั่งไม่จริงมั่งนะครับเนี่ย
จริงบ้างไม่จริงบ้างใช่ไม่เปลี่ยนชื่อช่องนะ
อันนี้ก็ถอนออกมาแล้วนะครับ
แซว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 
คือ คือถ้ายกถ้ายกไม่ดีเนี่ยมันจะ บี้เลยนะเนี่ยอ่า
อืม
ต้องหาทางยกให้ดี จริงๆเนี่ยโครงสร้างมันมีอยู่แล้วนะ
โครงสร้างก็สร้างไว้เพื่อให้ยกได้ไหม
อ่า
เราสร้างไว้เพื่อให้ยกได้อยู่แล้วนะครับ
ใช่
ลองดูว่าช่างตั้มแกจะยกยังไงนะฮะแกจะยกไปลักษณะไหน
อ่ะ อืม เดี๋ยว
ถ้าใช้เครนเนี่ย เครนนี้
อืม นี่นะครับนะ เอฟ ซี อ่ะ
สองวัน
บ่ายสองนะครับวันนี้ ก็จะยก
มาดูวิธีการยกแล้วแหละนี้นะครับ
อ่า
ไปทีละไปทีละช่องทีละช่อง <laughs> นะ
อืม
แต่ไม่เงียบเหงานะหน้ากกอกก็ยังไม่เงียบเหงานะครับก็ยังเยอะนะครับ
โอ้
ก็กำลัง ขยับขยายโต๊ะออกอยู่
อืม
ขยายโต๊ะออกอยู่รอรถเครนจะมา
โอ้นี่มันมีที่อัดไฮดรอลิกด้วยนะเนี่ย
ก็ไม่ใหญ่นะพี่เนาะ
ย้ายแน่นอน ฮะ ใช่ครับ
อืมอืม นี่นะครับเนาะ เอฟ ซี
นักข่าวนะครับ
ก็ค่อยๆย้ายนะครับ
ไม่เห็นครับพี่ แม่พี่กกอกนี่นักข่าวมาจากไหนครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ นักข่าวมาจากไหนครับ
อ๋อมานี่แหละแถวนี้แหละ อ่า ประจำอยู่ที่นี่เลย
ครับก็เดี๋ยวเราไปไปไปด้านใน ไปดูหน้าจอ
โอ้โห นี่
ก็ย้ายแล้วนะ
ฮะ
แม่ก็ย้ายย้ายบ้านนะ ก็ติดตามดูสถานการณ์นะครับว่า วันนี้บ่ายสองรถเครนมาเลยครับพี่นาทีรถเครนมา
ได้ครับต้องถามว่าตั้มครับนี่ ได้โชว์ได้สอง
ก็มันใช้เวลาในการยกนานอยู่นะ
ใช้การยกงานนะเนี่ยดูนะผมตั้มเด็กๆนี่ครับ
ขึ้นหน้านะครับผมหม่ำโพสตูดิโอนะครับติดตามช่อง
นี่ครับเมียเมียช่างมาคุมเองครับพี่ครับนะเมียช่างมาคุมเองนะครับพี่ครับนี่
ไว้นะครับ เอฟ ซี ช่องพี่นาทีก็แบ่งๆมาให้บ่าวทวดบ้างนะ
อันนี้ยังงงอยู่เลยว่าจะขึ้นรถอะไร
รอดูนะครับว่าจะมีรถอะไรไป
อ่า รู้สึกว่ามันจะกว้าง
ผมว่าเรือใหญ่ผมว่าเรือใหญ่คือช่างตั้มนะครับช่างตั้มเนี่ย
มันสองเมตรได้ไหมรถอ่ะ
ไปถึงพึ่งได้อยู่นะนะครับงาน แบบนี้นะครับ ให้ช่างตั้มเต็มที่เลยนะครับ
คุ้มค่า
นานมาก คุ้มค่าไหมครับเอาให้คุ้มค่า
น่าจะสองรอบนะน่าจะไปทีละ
อันนี้รู้สึกว่าข้างบนข้างบนมีสายไฟนะพาดอยู่นะ
ห้อง พี่ตั้มใช่ไหม แผนการยังไง
สายไฟมันพาดมาอยู่นะบนข้างบนหลังคา
ด้วยถอดไฟหรือยัง
สายไฟมันพาดมาหาต้นนี้อยู่ พาดมาถึงบ้านหลังใหญ่นู่นนะ
ช่างตั้มคิดหนักแล้ว
อ่า
โบโบมาถอดไฟก่อน รอพี่ตั้มเลยครับพี่ตั้มแก
มันจะมีสอง
แกมีประสบการณ์เยอะ น่าจะ
มันถึงเต็มบ้านแล้ว
อ๋อบ้านของน้อง ได้ได้ได้ หนักไหมครับพี่
ไม่ไม่หนักเท่าไหร่
ครับ
อ่ะนี่นะครับ เอฟ ซี ก็มาดูกันนะครับบรรยากาศวันนี้
มีแต่นักข่าวนะครับช่องดังนะครับ
เอา
นักข่าวช่องดังก็มา
อันนี้ด้วยเนี่ย ไอไอกันศาสตร์เนี่ยเอาออกอีก ต้องรื้อออกหมด
ไว้เนาะ
ใช่เอาไว้ไม่ได้เอาออกไปก่อน
แชร์
อ่า
ด้วย
ได้แล้วเหรอ ได้แปดนาทีแล้ว
ยังไม่แปดเลย เอาให้แปดเอาให้แปดนะฮะ นี่ครับผม ก็เครนมาบ่ายสองโมงเย็นบ่ายสองนะครับ บ่ายสองโมงแล้วเสร็จแล้ว
พี่ดาวแล้วจะเอาใส่รถอะไรเทรลเลอร์มาเหรอ
มันต้องเป็นเทรลเลอร์อยู่แล้วรถรถอื่นไม่มีอ่ะ
ต้องไปเติมน้ำมันไปก่อนไหม ถ้าใส่อันนี้แล้ว แล้วทีเนี้ย มันจะเข้าปั๊มยากนะ
มันก็สูงอยู่ประมาณหนึ่งนะนี่ อย่างน้อยนี่ประมาณสองเมตรห้าสิบขึ้นไป
แล้วต้องเตรียมรถไปรอแหละ
ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับกว่าจะยกยกขึ้นได้
ก็ไม่น่านานหรอกเนาะถ้าถ้าถ้าใช้เทรลเลอร์ถ้าใช้เครนอะ
อ่า ไม่นานไม่นาน ไม่ไม่นานรถเฮียบมาจบ
ได้
อ๋อรถเฮียบ
เอาเป็นรถเฮีย
ใช่ รถเฮียบนี่มันยกได้อยู่แล้วแล้วก็ขนได้ด้วย ขนได้ด้วยรถเฮียบอ่ะ แต่คราวนี้ความกว้างของมันเนี่ยมันกว้างได้กันหรือเปล่านะแมทกับรถหรือเปล่า ถ้างั้นมันจะครอบเลยถ้ามันกว้างไม่พอเนี่ยอันนี้มันจะกว้างกว่าไหม อืม
ไปแนวนอนนะไปแนวยาว
ก็แนวยาวนี่ไงมองดูแนวยาวนะ
ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่
แนวยาว
แนวนั้นแหละ
ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
อ้าวแนวนั้นน่ะ ไม่รู้ว่ามันจะกว้างเท่าไหร่ ถ้ากว้างนี่ขามันจะจะเสียบลงเลยล่ะ พรุ่งนี้วันพระ อ่ะ ก็นี่นะครับเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ